อยู่กับ Toyota Yaris นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว G ปี สองพันสิบห้า นะคะ ได้เป็นสีเทาควันบุหรี่แบบนี้ ก็คือเป็นสียอดฮิตของทางร้านเลย เพราะว่า คันเก่าที่ขายไปเนี่ย ก็คันนี้ที่แบบลูกค้าสนใจเข้ามาเยอะมากๆ เนี่ยนะคะ เราได้เป็นไฟคู่หน้าชัดเจนทั้งสองข้าง มีความเฉี่ยว ไม่มีแตกหักเลย ตรงนี้ซี่ยังอยู่ครบทุกซี่ พลาสติกไม่มีแตกหักนะคะ ทั้งบนและล่างเลยแล้วก็สเกิร์ตเนี่ยได้เป็นสเกิร์ตรอบคัน สเกิร์ตเนี่ยก็ไม่มีร่องรอยอะไรเหมือนกันขนาดสเกิร์ตเตี้ยนะ คือแบบปกติมันต้องมีร่องรอย แต่นี่คือใช้ดีมากๆ เจ้าของรักษามากๆ แล้วก็ไฟตัดหมอกยังอยู่ครบทั้งสองด้าน ใช้งานได้นะคะ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยได้เป็นสีทองทั้งสี่ สี่ สี่ล้อเลย แล้วก็สภาพดีมากๆนะคะ ไฟเลี้ยวก็ยังอยู่ครบ สภาพดีเลยตรงนี้ โอเค แล้วก็สเกิร์ตตรงนี้นะคะ ด้านข้างก็ไม่มีแตกเหมือนกัน เรียกว่า ยังอยู่ครบทั้งสี่มุมเลย แล้วก็ไฟท้าย ไฟท้ายยังชัดเจนแดงสว่างทั้งสองด้าน ไม่มีแมลงตายด้านใน แล้วก็ไม่มีร่องรอยการชนหรือว่าเฉี่ยวอะไรเลย สภาพยังดี โลโก้ตัว G โลโก้ยาริสยังอยู่ครบนะคะโครเมียมไม่มีร่องรอยอะไรเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือสเกิร์ต สเกิร์ตเนี่ยได้เป็น ข้างหลังเนี่ยถือว่าเท่มากๆ เพราะได้ ท่อมาสองคู่ ทำให้เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น ดูเหมือนแบบรถซิ่ง รถแต่งคู่กับล้อแม็กไปด้วยเนี่ย แล้วยังได้ที่เปิดฝาน้ำมันแบบโครเมียม คู่กับประตูอีก ประตูก็เป็นอย่างนี้ทั้งสี่ด้านเลย คู่กับโครเมียมทำให้แบบรถมีความแบบ สปอร์ตมากขึ้น ก็คือท้ายไม่ห้อยทั้งหมด เรียกว่าแบบเหมือนเป็นรถซิ่งคันหนึ่งเลย นะคะ ต่อไปเราจะมาดู ภายในห้องโดยสารกัน เราจะมาดูภายในด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็คือตรงนี้ได้เป็นหลังคาดำมาแล้ว แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นสีดำมิด แต่ว่าก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันจะคับแคบหรืออะไร ก็คือยังได้ความรู้สึกด้วยความเป็นโตโยต้ามันไม่มีรถแคบอยู่แล้ว มันแบบมันค่อนข้างจะนั่งสบายทุกคันอยู่แล้ว คือคันนี้ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะทั้งบนและล่างเลย แล้วก็ตรงนี้ได้มีที่วางขวดน้ำได้ขวดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีลำโพงให้ ทั้งสี่ทั้งสี่ด้าน ด้านหน้าด้านหลัง ตรงนี้ที่เปิดยังใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ เบาะเนี่ย โอเค เบาะสภาพดีมากๆนะคะ โอเค เบาะสะอาดมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย พับเบาะได้ นี่เดี๋ยวจะพับข้างนู้นให้ดูด้วย นี่นะคะสามารถพับได้พื้นที่คือเหลือๆเลยสำหรับ ใส่ของได้อีกมากมายนะคะ ก็วางข้างหลังแล้วก็ยังวางตรงนี้ได้อีก เรียกว่าแบบอเนกประสงค์มากๆโอเค ต่อไปเราจะไปดู ด้านหน้ากันนี่เอาขึ้นก็ยังวางตรงนี้ได้ สามารถนั่งสบายและยังสามารถวางของได้อีกเยอะเลย เรียกว่า ครบเครื่องอเนกประสงค์มากๆ ด้านเบาะคู่หน้าคนขับนะคะ ตรงนี้ก็ สามารถวางขวดน้ำหรือแก้วน้ำได้เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็ก ตรงนี้ใส่เอกสารได้ไม่มีหักเลยยังอยู่ครบเปิดได้แบบนี้ เราจะไปดูฝั่งคนขับกันค่ะ
ส่องเบาะก่อน
แล้วเบาะปีกไม่มีล้มคือสภาพยังดีอยู่เลย ไม่มีตำหนิเลยค่ะเบาะ ได้เป็นได้เป็นสีส้มนะคะ สีส้มอิฐเพิ่มความสปอร์ตของรถคันนี้มากขึ้นเลย พวงมาลัยเนี่ย สภาพยังดีคอนโซลหน้า สภาพยังดีแล้วก็กระจกมีมาให้ทั้งสองด้าน คุณผู้หญิงสามารถขับตรงนี้ก็ได้ หรือจะสามารถนั่งตรงนี้ก็ยังมีให้คุณได้ส่องอยู่ นะคะแล้วก็ ไฟตรงนี้เปิดติดทั้งสองด้านเลย สว่างด้วยตอนกลางคืนคือแบบมองเห็นแน่ๆ แล้วก็วิทยุเนี่ยได้เป็นเครื่องเดิมๆนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนจอหรืออะไรเลย ก็ตรงนี้เมื่อตรงนี้ยังปรับได้ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นขึ้นเป็นจอพวกอุณหภูมิแอร์นะ ถ้าเปิดเครื่องมานะนี่ ไฟฉุกเฉินใช้ได้ แล้วก็มีเป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็เป็นมีเบรกมือ อย่างที่บอกก็คือมีที่วางขวดน้ำตรงนี้นะคะ ตรงนี้สามารถ วางของได้เล็กน้อย แต่พื้นที่มันตรงนี้มันก็ไม่ได้เยอะอะไร แต่ว่าวางพวก เล็กๆน้อยๆอ่ะ พวก เหรียญเหรอ ก็ไม่แนะนำลองดูแล้วกัน ลองมาดูตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ กระจก ก็ปรับออโต้นะคะ เดี๋ยวจะไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน รอยเม็ดอาร์คคืออยู่ครบเลย ตั้งแต่ตรงนู้นไล่มา อยู่ครบสภาพดี ข้างหน้าไม่มีร่องรอยการชนสื่อว่าแบบไม่มีการชนหนักอะไรเลย เครื่องอยู่สภาพดี ฝั่งนู้นรอยอาร์คก็ ยังอยู่ครบนะคะ โอเค ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาเลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า นะคะ พี่พันธ์ดีพนัทหนึ่งเก้าเก้าเก้า แล้วก็เหมือนเดิมทักมาได้ที่เพจดีเว้นวรรคพันรัตน์นะคะ ก็จะเป็นแอดมินพันเป็นคนตอบ ถ้าเจอคลิปนี้ก็สามารถแคปส่งไปในเพจได้ว่าแบบว่าเออมาจากคลิปนะ มาจากแอดมินพันก็จะเป็นคนตอบให้นะคะ แล้วก็หรือว่าโทรไปที่เบอร์คุณลุงพันเหมือนเดิมก็ได้นะคะ ก็ สนใจก็ราคา สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนประมาณ ห้าพันห้าร้อยแปดสิบสี่ งวดนะคะ ก็ถ้าสนใจก็ ทักมาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ